รู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนจีนเอาผ้าเครื่องไปปล่อยเช่าต่อให้คนจีนด้วยกันเอง อปั่นราคากันมันเลยครับเกออมตะเสียนพระชื่อดังบอกกับไทยรัฐไปว่าคนจีนเช่าพระเครื่องไปขายต่อในประเทศจีนเนี่ยมีการบวกราคาสูงถึง100%เซตซึ่งสูงกว่าต้นทุนที่ซื้อจากไทยไปหลายเท่าตัวครับพระสมเด็จวัดะระฆังเนี่ยเป็นพระที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูงตลอดการเวลาเนี้ยในไทยราคาประมาณ20-40ล้านบาทถ้าสภาพดีหน่อย50-60ล้านบาทครับหากไปขายที่จีนเนี่ยราคาจะพุ่งไปถึง3-5เท่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ100-300ล้านบาท ซึ่งสำหรับกระเป๋าตังคนจีนรวยๆเนี่ยราคานี้ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นักจะเห็นได้ว่าแต่เดิมตลาดพระเครื่องไทยในประเทศยังมีมูลค่าสูงหลายหมื่นล้านบาทต่อปีแต่ตอนนี้มันกระจายไปยังประเทศจีนที่ประชากรหลายร้อยล้านคนเงินก็จะหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องไทยมากขึ้นแต่เซียนพระบางคนก็มองว่าพระเก่าไทยที่ราคาสูงและหายากอาจจะไม่ได้อยู่ในมือของคนไทยอีกต่อไปเพราะราคาบวกสูงไปหลายเท่าแล้วเมื่ออยู่ในมือคนจีน